พ่อครัวหัวป่านายใหญ่ ภาค ห้า พลตำรวจโท กิตธาพล ยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า จัดรถครัวสนามประกอบอาหาร เพื่อแจกจ่ายประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม รวมทั้งข้าราชการตำรวจ และจิตอาสา มูลนิธิต่างๆ ที่มาปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนณกองอำนวยการส่วนหน้าตลาด แปดสิบเก้า พลาซ่าอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ สั่งการให้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม โดยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นำกำลังข้าราชการตำรวจ เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหมู่บ้านสัมมากร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ และร่วมวางแผนการฟื้นฟูในโอกาสที่น้ำลดลงต่อไป พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า มอบหมายให้พันตำรวจเอกยานพล พัฒนาชัยผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ นำกำลังตำรวจเข้าพื้นที่หมู่บ้านสันป่าเลียงตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อทำการแจกอาหารน้ำดื่มแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม พลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ และคณะได้นั่งเรือจากบริเวณเชิงสะพานภาค ห้า ไปถวายถุงยังชีพให้แด่เจ้าอาวาสวัดป่าพร้าวนอกและลูกบ้านบ้านป่าพร้าวนอกตำบลป่าอำเภอเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับได้มอบถุงยังชีพน้ำดื่ม และอาหารให้กับประชาชน พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า สั่งการให้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมโดยผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ นำกำลังข้าราชการตำรวจ เร่งดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ จุดศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยถนนช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีผู้สูงอายุจมน้ำจึงได้ทำการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลต่อไป